พื้นฐานกับกราฟอะไรสำคัญกว่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาในส่วนของ mindset ที่เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นในระยะยาวนะครับคำถามเนี้ยครับผมมันจะขึ้นอยู่กับว่านะครับเราเนี่ยจะเอาอะไรนะครับคุณผู้ชมเคสนี้ครับผมเราจะพูดถึงการลงทุนระยะยาว หากเราจะลงทุนระยะยาวเนี่ยครับผมพื้นฐานเนี่ยมันสำคัญกว่ากราฟ มากๆนะครับหากของมีค่าอยู่ที่ไหนมันก็มีค่าเสมอครับคุณผู้ชม ถามว่ามีหลักฐานไหมแน่นอนครับว่ามีคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีความรู้เรื่องหุ้นก็ตาม หรือว่าไม่มีความรู้เรื่องหุ้นก็ตามเนี่ยลองตอบทันทีหลังจากที่เห็นคำถามนี้ ผมขายทองคำแท่งหนักสิบบาทครับในราคา หนึ่งแสน คุณผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะตอบว่าซื้อทันทีอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะคุณผู้ชมรู้ว่าทองคำณตอนนี้หรือว่าทองคำที่ผ่านมาต่างๆนานาเนี่ยระยะยาวอ่ะมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว และทองคำตอนนี้แท่งไทยเนี่ยมันบาทละประมาณสัก สามหมื่น ปลาย สี่หมื่น ประมาณนี้ใช่ไหมครับ พอคุณผู้ชมรู้มูลค่าของทองคำคุณผู้ชมตอบได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ได้ดูกราฟ คุณผู้ชมไม่กลัวมันลงหรอครับ ผมขายสิบบาทเนี่ยทองคำหนักสิบบาทในราคา หนึ่งแสน คำถามคือคุณผู้ชมไม่กลัวมันลงเหรอครับ แน่นอนครับผมว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ไม่กลัว เพราะคุณผู้ชมรู้แล้วว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วนะทองบาทเท่าไหร่ และตอนนี้ทองมันบาทเท่าไหร่ แต่ทำไมกับหุ้นเนี่ยถึงไม่กล้าทำ หลายคนกลับกลัวในเวลาที่หุ้นเนี่ยลงแบบนี้นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ที่หุ้นเป็นณปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมมันเป็นแบบทองคำเมื่อกี้เลยครับผม แต่ว่าคุณผู้ชมต้องเลือกคัดสรรตัวให้ดีหน่อยนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดนิดนึงว่ามั่นใจแน่ๆว่าบริษัทนี้สามารถหาเงินทำกำไรได้สม่ำเสมอแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ก็ตาม ถามว่าสภาวะเศรษฐกิจที่มันเป็นขาลงดอกเบี้ยขึ้น หุ้นมีกระทบไหมมีกระทบแน่ๆครับคุณผู้ชม แต่ว่าบางบริษัทเนี่ยมันจะยังขายของได้เหมือนเดิม แต่มันก็จะแบบมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทำให้กำไร drop ลงนิดหน่อย แต่บางบริษัทมันก็แบบ drop ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหากจะใช้คอนเซปต์ประมาณนี้ที่แบบไม่ดูกราฟเลย คุณผู้ชมต้องมั่นใจว่ามันสามารถหาเงินได้ธุรกิจยังไม่ได้ปกติ หลายคนชีวิตพังเพราะตามข่าวเยอะเกินไป การตามข่าวถามว่ามีประโยชน์ไหม คำตอบว่ามีประโยชน์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมน่ะหมายความว่าอะไร การตามข่าวเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องเช็คว่าถ้าเราตามข่าวนี้ไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับหุ้นที่เราถือไหม ฟังไปเพื่ออะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไปเป็นข่าวเต้าข่าวอะไรแบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีผลกับพื้นฐานของหุ้นเราอยู่แล้วเนี่ยแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องฟังนะครับ บางคนเนี่ยไปฟังผู้เชี่ยวชาญฟังอะไรเยอะแยะเกินไปมันทำให้แบบบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเกิดความสับสนนะครับ แล้ววิธีแก้ล่ะนะครับ แก้ยังไง อย่างแรกครับคุณผู้ชมเราต้องตั้งเป้าหมายตัวเองให้แน่วแน่ก่อนนะครับว่าจะเอาอะไร หากคุณผู้ชมแบบต้องการออมหุ้นสะสมในระยะยาวกินปันผลเป็น passive income เนี่ยหุ้นที่คุณผู้ชมจะเลือกมันจะเป็นอีกประเภทหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้น growth เนี่ยหุ้นที่คุณผู้ชมเลือกมันจะเป็นอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งในบางครั้งหุ้น growth เนี่ยถ้าเกิดว่างบมันไม่ growth ด้วยแบบนี้กราฟมันจะเป็นขาลง อันเนี้ยอาจจะต้องใช้กราฟช่วยบ้างนิดหน่อย แต่สำหรับหุ้นปันผลครับคุณผู้ชมที่มันเป็นเครื่องปั่นเงินที่สามารถทำกำไรได้เรื่อยๆ ปั่นเงินให้คุณผู้ชมได้เรื่อยๆ แบบนี้กราฟเนี่ยก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นครับผมหากคุณผู้ชมมาในธีมปันผลธีม passive income เนี่ยแค่ซื้อมันให้ถูกมากๆก็พอนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณผู้ชมหากอยากลงทุนแล้วมีความสุขเนี่ยศึกษาพื้นฐานให้ดี วางแผนซื้อตั้งออเดอร์ซื้อ ปิดจอทิ้งได้เลยครับผม เลิกสนใจคนอื่น เลิกติดตามสื่อ เลิกติดตามอะไรต่างๆ นานาที่มันจะทำให้เราไขว้เขวไปจากเป้าหมาย และวันๆเนี่ยทำแค่สิ่งที่ตัวเองต้องทำก็พอ ตัวอย่างเช่น วันๆเนี่ยไม่ต้องไปตามข่าวอะไรเยอะแยะมากมาย นั่งหาหุ้น นั่งแกะหุ้นที่ตัวเองชอบ นั่งดูข้อมูลหุ้น ถ้าจะดูข่าวจริงๆเนี่ยเว็บไซต์ที่ดีที่สุดสำหรับการดูข่าวครับคุณผู้ชม เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ นี่คือเว็บไซต์ดูข่าวที่ดีที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าข่าวที่ออกมาในเซ็ตนะครับผมมันจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของบริษัท หรือว่าข่าวที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบริษัทเท่านั้น หากคุณผู้ชมตามข่าวในเซตที่เกี่ยวกับบริษัทเท่านั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นพัฒนาการหรือว่าอัปเดตของกิจการว่ากิจการที่เรากำลังซื้อหรือว่าหุ้นที่เรากำลังถือเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันเป็นไปต่อได้ไหม หากคุณผู้ชมจะปรับแผนให้ปรับตามนี้ ไม่ใช่ไปปรับตามข่าว แบบตัวนี้จะขึ้นไหมตัวนี้จะลงไหมแบบนี้ไม่เอาเลยครับ ถ้าอยากมีความสุขให้ทำแบบนี้นะครับผมสำหรับข้อสุดท้ายครับ หากหุ้นดีแล้วเนี่ยระยะยาวยังไงคุณผู้ชมก็ชนะ เพียงประเมินมูลค่าและซื้อในมูลค่าที่ถูกก็พอ ตัวอย่างเช่น หุ้นตัวหนึ่งนะครับ สามารถทำกำไรได้ หนึ่งพัน ล้านต่อปี ที่ราคา สี่สิบ บาท หากมันลงมา ยี่สิบ บาท แล้วมันก็ปั่นเงินอาจจะแบบไม่เต็มพันก็ได้ครับคุณผู้ชม อาจจะ เก้าร้อย ล้าน drop ไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้าน drop ไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วราคามันลงแบบครึ่งหนึ่งแบบเนี้ย แน่นอนครับคุณผู้ชม เมื่อกำไรมันทำได้เหมือนเดิมเนี่ย ปันผลเทียบกับต้นทุนที่คุณผู้ชมซื้อเนี่ย มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้น อย่างเช่นหุ้นตัวเนี้ยมันเคยปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันราคา drop มาครึ่งนึงเนี่ย มันกลายเป็นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นที่คุณผู้ชมซื้อ เนี่ยครับผม ถ้าเราซื้อได้ถูกพอเนี่ย แป๊บแป๊บเดียวเนี่ย แค่ปันผลก็ทำให้เราเนี่ยสามารถคืนเงินต้นได้ทั้งหมด หรือว่าคุณผู้ชมจะเอาไป reinvest เพื่อให้ได้ปันผลเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์กับพอร์ตคุณผู้ชมมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง mindset ที่จะช่วยให้คุณผู้ชม ลงทุนได้ดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยากออมหุ้นแต่ซื้อแล้วมันดอย สรุปหุ้นถูกคือตัวไหนกันแน่ ราคาเท่าไหร่ หนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับ หนังสือเล่มนี้ผมเขียนขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมือใหม่ที่จับต้นชนปลายไม่ถูก คอนเซปต์หนังสือคือ how to โดยที่ผมจะชี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าการแกะหุ้นสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปดูตรงไหนบ้าง หากคุณผู้ชมต้องการซื้อหุ้นชื่อดังในประเทศไทย เพียงเปิดไปบทสอนประเมินมูลค่าหุ้นภายในสิบนาที คุณผู้ชมจะรู้เลยว่าราคาที่ถูกคือเท่าไหร่ ซื้อตรงไหนและวางเงินยังไงบอกหมดเลยครับผม เนื้อหาสั้นกระชับเข้าใจง่าย อ่านจบได้ในหนึ่งวัน หุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการหาเงินไม่เหมือนกัน หุ้นบางตัวถูกซื้อได้ หุ้นบางตัวถูกแต่ซื้อแล้วไส้แตก ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมที่ซื้อหนังสือไปขาดทุน ผมจึงสร้างคอร์สฟรีขึ้นมาแถมหนังสือเล่มนี้ เพื่อที่จะบอกคุณผู้ชมว่าหุ้นแบบไหนถูกแล้วไส้แตก หุ้นแบบไหนถูกแล้วซื้อได้ หนังสือเล่มนี้ผมจัดโปรที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมอีบุ๊กฟรี และอีบุ๊กมีอัปเดตให้ตลอดชีพ คุณผู้ชมไม่ต้องซื้อหนังสือเล่มนี้ซ้ำเลย อย่างที่บอกครับ มีคอร์สฟรีที่ผมว่ามาเมื่อกี้แถมให้ด้วย สนใจทักมาได้ที่ตรงนี้นะครับ